ค่ะ สวัสดีค่ะ รายวิชาสุขศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ในวันนี้นะคะ พบกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 8 นะคะ เรื่องของอิทธิพลของสื่อต่อพฤติกรรมสุขภาพและความรุนแรงค่ะ สำหรับหน่วยนี้นะคะ ก็จะมีตัวชี้วัดนะคะ ก็คือวิเคราะห์อิทธิพลของสื่อ ต่อพฤติกรรมสุขภาพและความรุนแรงค่ะ เราจะเรียนรู้เรื่องของอะไรบ้าง สื่อที่มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมสุขภาพและความรุนแรง ก็เช่นพวกอินเทอร์เน็ต มีเกมคอมพิวเตอร์ แล้วก็สื่ออื่นๆนะคะสำหรับในหน่วยนี้เราก็จะเรียนรู้นะใน 3 เรื่องนี้นะคะ แล้วมันมีความ รุนแรงหรือมีผลต่อสุขภาพอย่างไร อาจจะทำให้เกิดการทะเลาะวิวาท ทำให้เรื่องของการแต่งกายตามแฟชั่นนะคะ การซื้อตามโฆษณา หรืออาจจะไปใช้สารเสพติด แล้วก็การมีพฤติกรรมบริโภคที่ ไม่ถูกต้องนะคะ เรามาดูความหมายของคำว่าสื่อก่อนนะคะ สื่อนั้นหมายถึงสิ่งใดๆที่เป็นตัวกลางระหว่างแหล่งกำเนิดของสารกับผู้รับสารนะคะ ทำให้เกิดผลตามวัตถุประสงค์ของการสื่อสารนะคะ เมื่อเทคโนโลยีเจริญก้าวหน้านะคะ สื่อก็จะมีความทันสมัย แล้วก็สามารถที่จะกระจายไปสู่ประชาชนได้อย่างทั่วถึง ทำให้เข้ามามีบทบาทและมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมสุขภาพและความรุนแรงต่างๆนะคะทำให้เกิดการเลียนแบบ แล้วก็ทำให้โน้มน้าวจิตใจของผู้บริโภคสื่อมีพฤติกรรมตามสื่อนั้นได้นะคะ สื่อ ที่มีอิทธิพลต่อสุขภาพและความรุนแรงนะคะ เช่นอินเทอร์เน็ตนะคะสำหรับอินเทอร์เน็ตนั้นก็เป็นสื่อที่มีอิทธิพลต่อ บทบาทการใช้ชีวิตของคนทั่วโลกเลยนะคะ เนื่องจากว่ามันมีความรวดเร็วนะคะ ติดต่อสื่อสารข้อมูลที่ทันสมัย แล้วก็ มีการศึกษาค้นคว้าต่างๆนะคะ หรืออาจจะมีในรูปแบบของเกม รูปแบบของความบันเทิงต่างๆนะคะ จึงทำให้มีผู้ใช้บริการจำนวนมากนะคะ โดยเฉพาะวัยรุ่นนะคะ ก็จะใช้บริการเพื่อความบันเทิงต่างๆนะคะ เมื่อสื่ออินเทอร์เน็ตที่ไม่เหมาะสมนะคะ ก็จะทำให้เกิดการเลียนแบบแล้วก็ซึมซับพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้องด้วยนะคะ เช่นเว็บไซต์ลามกอย่างเงี้ยนะคะ พวกนี้ก็จะมีทั้งคลิปมีภาพนะคะที่ไม่เหมาะสมนะคะ ก็ทำให้เกิดพฤติกรรมที่เลียนแบบแล้วก็นำไปสู่การ ใช้ความรุนแรงทางเพศได้นะคะ หรือโปรแกรมแชทนะคะต่างๆนะคะ อันนี้ก็นำไปสู่ในเรื่อง ความที่เป็นอันตรายแล้วก็ความรุนแรงทางเพศ อาจจะถูกล่อลวงไปนะคะข่มขืนหรือไปชิงทรัพย์นะคะได้นะคะ หรืออาจจะทำให้ถึงเสียชีวิตได้นะคะ การโฆษณาชวนเชื่อต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะมีสินค้านะคะที่ลงโฆษณาชวนเชื่อนะหลายๆประเภทนะคะ เช่นพวกเครื่องสำอางนะคะ เรื่องของอาหารเสริม อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าเป็นของใช้นะคะในชีวิตประจำวันของเราหรือพวกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะ บางครั้งนะคะการโฆษณานะคะก็ทำให้เกิด เกินความเป็นจริงนะคะทำให้ผู้บริโภคนั้นหลงเชื่อนะคะ ก็จะทำให้เสียเงินนะคะ เสียทรัพย์นะคะ แล้วก็อาจจะ ไม่ได้ของตามที่เรา ตั้งใจไว้นะคะ ก็ทำให้เสียใจด้วยนะคะ ในรูปแบบอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องข้อมูลหรือว่าข่าวนะคะที่มีความรุนแรงแล้วก็เป็นอันตรายต่อเรานะคะ เช่นในเรื่องของ วัยรุ่นนะคะยกพวกตีกันนะคะ หรือข้อมูลต่างๆ เช่นยารักษาโรคอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเราเห็น นะเราไปใช้หรือบางคนก็ไปทดลองนะคะ ก็เกิดอันตรายต่อเราได้นะคะ ต่อไปสื่อประเภทที่2ก็คือเกมคอมพิวเตอร์นะคะ เกมคอมพิวเตอร์นั้นนะคะ เกมมันก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะคะ เกมที่มันเป็นมีผลต่อสุขภาพก็คือประเภทที่ใช้ความรุนแรงนะคะ ก็จะ มักจะ คนที่เล่นก็มักจะบอกว่าฝึกนะคะ ใช้การฝึกความ คล่องแคล่วว่องไวหรือเป็นการพัฒนาชั้นเชิงนะคะ การเอาชนะกัน ทำร้ายกัน การฆ่าฟันกันด้วยวิธีต่างๆนะคะ อาจจะใช้อาวุธต่างๆนะคะ เกมนั้นอาจจะบอกว่าไม่ใช่เป็นชีวิตจริงนะคะ แต่ถ้าเรากระทำบ่อยๆ ทำซ้ำๆนะคะ ก็อาจจะเกิดความซึมซับความรุนแรงไว้ในจิตใจของเราได้นะคะ ทำให้เราเนี่ยมี ความก้าวร้าว มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปที่ใช้ความรุนแรงมากขึ้นนะคะ บางครั้งนะคะ คนที่เล่นเกมก็อาจจะ ไม่รู้ตัวนะคะ ว่าตัวเองนั้นนะคะ ซึมซับเอา ความรุนแรงของเกมนะคะไปนะคะ จะมีเจตคติหรือมีค่านิยมที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ส่งผลให้การดำเนินชีวิตของตัวเอง เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะคะ ซึ่งเกมนะคะ ถ้ามันเป็นเกมที่มีประโยชน์นะคะ เช่นเกมทางการศึกษานะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ต่อไปเป็นสื่อต่างๆนะคะ ที่มันมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมสุขภาพนะคะ แล้วก็ความรุนแรงนะคะ เช่นสื่อลามกนะคะ อันนี้ก็ยังเป็นพวกอาจจะเป็นหนังสือก็ได้นะคะ หนังสือการ์ตูน หนังสือที่มีภาพโป๊VCD นะคะ ลามกนะคะ พวกนี้ หาซื้อได้ง่ายนะคะ วัยรุ่นส่วนใหญ่ก็อาจจะได้ เสพ ในสื่อต่างๆนะคะ อาจจะเป็นเหตุทำให้เกิดความรุนแรงทางเพศได้นะคะ ต่อไปในเรื่องของภาพยนตร์นะคะ ก็เป็นสื่อหนึ่งนะคะที่ ถ้าเขานำเสนอความรุนแรงนะคะ เช่นต่อสู้ฆ่าฟันกันนะคะ ดูบ่อยๆนะคะ ก็จะถูกซึมซับนะคะ เกิดพฤติกรรมที่เลียนแบบได้นะคะ ละครโทรทัศน์ก็เหมือนกันนะคะสำหรับละครโทรทัศน์ที่นำเสนอเนื้อหาที่มีแต่ความรุนแรงนะคะ ตบตีกันแย่งชิงกันด่าทอกันนะคะ กินเหล้าเสพสุรา ยาเสพติดอะไรต่างๆนะคะ ก็เกิดการเลียนแบบได้นะคะ ข่าวค่ะ ข่าวที่เกี่ยวกับความรุนแรงไม่ว่าจะเป็นในวิทยุหรือโทรทัศน์ หรืออินเทอร์เน็ตต่างๆนะคะ ในหนังสือพิมพ์นะคะ ก็ทำให้เกิด ภาพนะคะที่เห็นซ้ำๆแล้วก็เกิดการเลียนแบบได้ค่ะ ต่อไปหนังสือนะคะที่มีภาพและเนื้อหาเกี่ยวกับความรุนแรงนะคะ ก็เหมือนกันนะคะ สามารถที่จะซึมซับนะคะ เอาไปเลียนแบบในชีวิตประจำวันได้ค่ะ <coughs> ไม่เป็นไรนะ <coughs> คันคออะ <coughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยว <coughs> ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นอิทธิพลของสื่อ ที่มีต่อพฤติกรรมสุขภาพและความรุนแรงนะคะ พวกนี้มันก็จะมีอิทธิพลต่อการที่เราจะสร้างหรือเปลี่ยนทัศนคตินะคะ พฤติกรรมของบุคคลได้นะคะทำให้เกิดความรุนแรงอะไรบ้าง หรือเกิดพฤติกรรมสุขภาพอะไรบ้างนะคะ ก็คือเช่นเกิดการทะเลาะวิวาทกันนะคะ อันนี้ก็จากข่าวจากสื่อต่างๆนะคะ หรือนะคะการซื้อสินค้าตามโฆษณานะคะ บางครั้งนะเขาก็จะเอาดาราเอานักร้องนะคะ มาโฆษณา เราก็อยากจะเหมือนกับดาราและเหมือนกับนักร้องอะไรต่างๆนะคะ ก็ไม่พิจารณาดูว่า คุณภาพของสินค้านั้นมันจะทำให้เกิด จริงตามที่เขาโฆษณาไหมนะคะ ก็อาจจะทำให้มีผลต่อสุขภาพได้นะคะ ต่อไปการมีพฤติกรรมบริโภคที่ไม่ถูกต้องนะคะ เช่นโฆษณาเรื่องของอาหารเสริมอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆแล้วถ้าเรารับประทานอาหารให้ครบ5หมู่ครบถ้วนนะคะ ก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปรับประทานอาหารเสริมนะคะ ก็ถ้าเราไปรับประทานอาจจะทำให้เราได้รับสารอาหารนั้นมากเกินไปนะคะ เราก็จะเสียเงินนะคะ หรือบางครั้งมันอาจจะมีผลร้ายต่อสุขภาพของเราก็ได้นะคะ มันเป็นค่านิยมอาจที่จะไม่ถูกต้องนะคะ ฉะนั้นเราต้องพิจารณาให้ดีๆนะคะ อาจจะนำไปสู่ในเรื่องของการใช้สารเสพติดได้นะคะ บางครั้งนะคะในเรื่องของการโฆษณานะคะอาจจะมีในเรื่องของ สารเสพติดที่ผิดกฎหมาย อย่างเช่นบุหรี่สุราอย่างเงี้ยนะคะ จากละครจากภาพยนตร์ต่างๆนะคะ การแสดงก็มีการดื่มสุรา มีการใช้บุหรี่นะคะ ก็อาจจะทำให้เรานั้นได้เลียนแบบจากดาราได้นะคะ เพราะเราชื่นชมอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็นำให้เราไปสู่สารเสพติดได้นะคะ การแต่งกายตามแฟชั่นนะคะ การโฆษณานะคะ ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะใช้ดารานะคะ ใช้ นักร้องนะคะ ที่ มีรูปร่างสวยงาม หน้าตาสดสวยนะคะ หรืออาจจะแต่งกายแบบล่อแหลมอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะทำให้เกิดอันตรายทางเพศได้นะคะสำหรับในเรื่องของอิทธิพลของสื่อนะต่อพฤติกรรมสุขภาพและความรุนแรงนั้นนะคะ เราก็ ปัจจุบันนี้มันมีเยอะนะคะ มีเยอะมีมากนะคะ แล้วก็เข้าถึงได้ง่ายนะคะ ฉะนั้นเรา จะต้องนะคะ ทำยังไงนะคะ ไม่ให้มันส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของเรา เพราะว่าเราก็ส่วนใหญ่มักจะทำให้เกิด การทะเลาะวิวาท การไปซื้อตามที่เขาโฆษณานะคะ หรือการมีพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้องนะคะ ก็เกิดผลต่อ การดำเนินชีวิตของเราได้นะคะสำหรับงานวันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนลอง เลือกสื่อสักหนึ่งสื่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ต เกมคอมพิวเตอร์ หรือสื่อลามก หรืออะไรก็ได้ที่มันปรากฏในสังคมทั่วไปเนี่ยนะคะ ว่าสื่อประเภทไหนนั้นมันมีผลกระทบนะคะ ต่อตัวเรามากที่สุดนะคะ เลือกมาหนึ่งสื่อ แล้วนักเรียนก็ระบุว่ามันทำให้เกิดความรุนแรงอย่างไรนะคะ แล้วมันจะเกิดผลต่อตนเอง ต่อครอบครัว ต่อสังคม แล้วต่อโลกอย่างไรบ้างนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ